คนเลาะฟ้า
พรานเมธกับนางเดือนสองผัวเมียที่มีอาชีพเป็นพรานด้วยกันทั้งคู่ ทั้งสองได้เสียลูกชายกับแม่ของนางเดือนไปพร้อมๆกัน ขณะที่ทั้งสองพากันเข้าป่าไปล่าสัตว์ แต่กลับมีเสือโคร่งแอบเข้ามาฆ่าแม่กับลูกชายของตนเองจนตาย ส่วนพ่อก็คือตาด้วง แกเข้าไปทำธุระในหมู่บ้าน ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเสือโคร่งเข้ามาหากินไกลถึงชายป่า หากว่าตาด้วงอยู่คงได้ฆ่ามันด้วยมีดของแกเอง อย่าว่าแต่เสือเลย ผีป่าวิญญาณร้ายแกก็เคยปราบมาแล้ว ไม่เคยมีอะไรผ่านมือแกไปได้ เพราะว่าตาด้วงแกถือว่าเป็นพรานที่เรืองอาคมผู้หนึ่งเลยทีเดียว ในสมัยหนุ่มๆแม้ว่าจะไม่ได้เก่งกล้ามากที่สุด แต่รุ่นเดียวกันกับแกก็ล้วนล้มหายตายจากไปจนหมดสิ้นแล้ว เหลือเพียงแค่แกที่อยู่ยงคงกระพันมาได้ขนาดนี้ การที่ต้องมาสูญเสียทั้งเมียและหลานชายทำให้ทั้งผู้เป็นตาและพ่อแม่เจ็บปวดใจจนกินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปหลายวัน กว่าจะลืมภาพของลูกชายกับแม่ยายที่นอนตายตาเหลือกถลน เนื้อหนังถูกกัดฉีกจนเป็นแผลเวอะหวะ แต่เมื่อผ่านไป 3-4 วัน ถึงได้พอทำใจกันได้บ้าง นางเดือนผู้เป็นลูกสาวของตาด้วงที่สืบทอดเรื่องวิชาอาคมไปจากผู้เป็นพ่อจนหมดสิ้น ก็สัญญาว่าจะต้องตามล่าเสือโคร่งตัวนั้นให้ได้ ที่ยังปล่อยให้มันลอยนวลอยู่หลายวันได้ ก็เพราะว่าสันดานของสัตว์ป่าหากว่ามันสามารถล่าเหยื่อได้ง่ายๆ มันก็จะยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไกลจากจุดเดิมมากนัก ตาด้วงแกเชื่อใจลูกสาว เพราะว่าสั่งสอนลูกสาวมากับมือของแกเอง แถมยังมีพรานเมธลูกเขยที่มีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ แม้ว่าจะไม่มีวิชาอาคมอะไรก็ตาม พ่อและปู่ของพรานเมธนี้ก็เคยฆ่าเสือมามากมาย ขึ้นชื่อว่าเป็นตระกูลผู้ล่าเสือเป็นอาชีพเลยทีเดียว จนเสือโคร่งในป่าแถบนั้นหายไปจนเกือบหมด ที่เหลือก็พากันหนีตายเข้าป่าลึกไปจนไม่มีเหลือให้เห็น สองผัวเมียพากันแบกปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าป่าลึกไปในช่วงสายๆหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อย แม้ว่าจะยังไม่รู้ร่องรอยของไอ้ลายพาดกรนั่น ว่ามันจะเข้ามาในป่าแถบไหน แต่ก็ยังแน่ใจว่ามันจะต้องย้อนกลับมาใกล้กับหมู่บ้านอีกแน่ สองผัวเมียก็เลยพากันไปมัดห้างอยู่ที่ชายป่า ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนัก ในค่ำคืนที่เงียบสงบ ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดเลไลที่ขับขาน ทว่าความเงียบงันนั่นมันกลับแฝงไปด้วยภัยมืดที่ไม่อาจจะคาดคิดได้ พรานเมธกับนางเดือนนั่งนิ่งอยู่บนนั่งห้างของตนเอง ฝืนใจกินข้าวห่อเนื้อแห้งที่เตรียมมา เพราะว่าไม่ได้กินมาทั้งวัน แม้ว่าในใจของทั้งสองไม่อาจจะลืมศพภาพของลูกชายและแม่ยายที่ถูกเสือโคร่งฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม มันยังอยู่ข้ารู้สึกได้ ขณะที่กำลังพากันนั่งกินข้าวห่อนางเดือนก็ได้กระซิบบอกกับผู้เป็นผัว ทั้งสองพากันจ้องมองฝ่าความมืดที่ปกคลุมไปด้วยไอหมอกเย็นเยือกใช่ เสือมันไม่น่าจะไปไหนไกลมันได้ลิ้มรสเนื้อหนังของคนเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาพรานเมธก็พูดบอกกับนางเดือนไปแม้ว่าทั้งสองผัวเมียจะดักซุ่มรออยู่ทั้งคืนแต่ลายพาดกรนั่นกลับไม่โผล่ออกมาให้เห็นจนช่วงสายแก่ๆตาด้วงแกก็เดินเอาข้าวห่อเนื้อแห้งมาส่งให้กับลูกเขยลูกสาว พอรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องนั่งห้างอยู่บริเวณไหนที่เสือมันน่าจะผ่านเข้ามาแต่คืนนี้ตาด้วงแกตั้งใจจะนั่งห้างดักรอเสือร่วมกับลูกเขยและลูกสาวด้วยแกก็เลยมัดห้างขึ้นมาใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกันตกช่วงกลางคืนนางเดือนก็ได้ลงอาคมที่ลูกกระสุนปืนของตนเองเพื่อเพิ่มความเข้มขลังขณะที่พรานเมธก็รับมีดพรานของตนเองเอาไว้อย่างคมกริบเป็นมีดที่พ่อของตนเคยใช้ฆ่าเสือมาก่อนด้านตาด้วงแกนั่งหลับตาเหมือนเข้าสมาธิได้ยินเสียงบ่นพึมพำเป็นภาษาขอมโบราณได้ยินแผ่วเบาหวีดหวิวล่องลอยไปพร้อมกับสายลมทั้งสามคนต่างก็คิดตรงกันว่าไอ้ลายพาดกรนั่นกินเนื้อคนเข้าไปมันอาจจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วหรือไม่มันก็อาจจะเป็นเสือสมิงที่เกิดจากอาคมจากพรานหรือว่าหมออาคมคนใดคนหนึ่งก็เป็นได้แต่เมื่อเฝ้ารอกันอยู่ทั้งคืนก็ยังไม่มีทีท่าว่าไอ้ลายพาดกรจะปรากฏตัวออกมาให้เห็นรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นทั้งสามก็ตัดสินใจปีนลงจากนั่งห้างเดินตามหาร่องรอยของไอ้ลายพาดกรนั่นจนไปเจอกับรอยเท้าของมันที่มีขนาดใหญ่ลากยาวไปตามริมลำธารและสิ่งที่ผิดปกติก็คือรอยเท้านั่นแปรเปลี่ยนเป็นรอยเท้าของมนุษย์ไปบางช่วงเสียงนางเดือนร้องบอกกับพ่อและผู้เป็นผัวว่ามันไม่น่าจะใช่เสือธรรมดาอย่างที่คิดเอาไว้ตาด้วงกับพรานเมธพยักหน้าข้ารู้ตั้งแต่เห็นศพแม่เองแล้วนั่นไม่ใช่รอยเขี้ยวของเสือธรรมดามันคือเสือสมิงพรานเมธกำด้ามปืนไว้แน่นพร้อมกับมีดของตนที่คมกริบเหน็บเอาไว้ที่เอวนางเดือนกับกำเครื่องรางที่คอของตนเองเอาไว้แน่นอาจจะมีโอกาสได้เจอกับมันตัวเป็นๆทั้งสามพากันเดินลัดเลาะลำธารไปเรื่อยๆตามรอยเท้าของมันจนหายเข้าไปในป่าลึกก็เลยตัดสินใจพากันดักซุ่มรออยู่ที่ริมลำธารนั่นเพราะรอยเท้าที่หายไปไม่รู้ว่ามันไปทิศทางไหนแน่แต่คิดว่ามันต้องย้อนกลับมาทางเดิมเพราะเห็นรอยเท้าทั้งรอยเก่าและรอยใหม่เมื่อตกช่วงค่ำของเย็นวันนั้นขณะที่ทั้งสามกำลังดักซุ่มรออยู่ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยือกเย็นดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงที่พูดขึ้นว่า พวกมึงคิดจะฆ่ากูหรือก่อนที่จะมีร่างหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากเงามืดให้เห็นเป็นร่างของชายสูงใหญ่ผิวหนังซีดเซียวดวงตาแดงก่ำเหมือนเปลวไฟ ชายผู้นั้นน่าจะเป็นเสือสมิงที่ทั้งสามตามล่าตาด้วงแกกระชากเอายันออกมาจากคอขว้างไปที่ร่างนั่นทันทีเสียงดังเปรี้ยงราวกับฟ้าผ่าร่างของชายผู้นั้นก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกแล้วก็ผงะนิดหน่อยทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติร่างชายผู้นั้นก็หัวเราะลั่นขึ้นอีกครั้งพร้อมกับตะโกนเสียงดังลั่นว่าพวกมึงทำได้แค่นี้เองหรือพากันมาตั้ง3 คนแต่พวกมึงก็ไม่มีวันจะฆ่ากูได้นางเดือนยกปืนสับไกยิงเปรี้ยงกระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางหน้าอกของชายที่คิดว่าเป็นเสือสมิงนั่น แต่มันกลับแค่สะดุ้งแล้วก็หัวเราะดังลั่นตาด้วงตะโกนเสียงลั่นบอกให้ยิงที่หัวของมันนางเดือนก็ยกปืนของตนเองสับไกส่งกระสุนอาคมพุ่งเข้าไปที่กลางหน้าผากของมันอีกครั้งร่างของชายผู้นั้นก็หงายหลังผึ่งล้มลงไปที่พื้นก่อนที่จะลุกพรวดขึ้นมาร่างได้เปลี่ยนเป็นเสือลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ไปแล้วดวงตาแดงฉานแยกเขี้ยวยาวงงที่กลางหน้าผากของมันมีเลือดซิบๆไหลออกมาไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็พุ่งกระโจนเข้าไปใกล้กับ3 คนที่ดักเฝ้ารออยู่โดยที่มันไม่รู้ว่าป่าบริเวณนั้นได้ถูกตาด้วงแกทำพิธีลงอาคมเอาไว้แล้วด้วยการใช้กระดูกเสือเผาเป็นขี้เถ้าผสมกับขี้เถ้าของศพลงอาคมอย่างเข้มขลังหว่านล้อมไว้จนทั่วป่าบริเวณนั้นเพื่อไม่ให้เสือสมิงที่เข้ามาแล้วสามารถจะหลุดลอดหนีออกไปได้อีกเมื่อมันพุ่งกระโจนเข้ามาอยู่ในวงล้อมอาคมก็ทำให้ฤทธิ์เดชของมันเหมือนจะลดน้อยลงไปด้วยร่างที่ขยายใหญ่โตผิดธรรมชาติก็หดย่อลำตัวลงเหลือเพียงราวๆกับเสือวัยรุ่นเท่านั้นและเหมือนว่ามันจะรู้ตัวพยายามจะพุ่งกระโจนหนีออกไปจากวงล้อมอาคมนั่นแต่ก็ยังช้ากว่าคมมีดของพรานเมธที่พุ่งกระโจนเข้าไปปักกลางหลังของมันอย่างจังไอ้ลายเสือสมิงถึงกับสะดุ้งเฮือกหนังที่ว่าเหนียวหยาบก้านแม้เพียงมีดปราบเสือธรรมดาของพรานเมธก็สามารถฝังเข้าไปในเนื้อหนังของมันได้อย่างง่ายดายแต่มันก็ยังสะบัดเอาร่างของพรานเมธกระเด็นออกไปพร้อมกับมีดเลือดจากบาดแผลทางด้านหลังของมันไหลโชกออกมาแดงฉานนางเดือนก็ยกปืนที่บรรจุกระสุนอาคมสับไกยิงเข้าไปที่ร่างของมันอีกครั้งมันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสามารถกระโจนหลบกระสุนอาคมของนางเดือนออกไปได้แถมยังพุ่งกระโจนเข้าใส่ตาด้วงที่ถือมีดอาคมของตนเองเตรียมรออยู่ก่อนแล้วทั้งสองต่างก็พุ่งกระโจนเข้าหากันเพราะเหมือนว่ามันจะรู้คงไม่มีทางที่จะรอดออกไปจากเขตอาคมได้ทางเดียวจะต้องจัดการกับผู้ที่แก่ที่สุดนั่นก็คือตาด้วงเมื่อพุ่งเข้าประจันหน้ากันมีดอาคมของตาด้วงก็ถูกเหวี่ยงปักเข้าที่ลำคอของมันจนมิดและแกก็ถูกกรงเล็บของมันตะปบกระเด็นออกไปจากวงอาคมรอดจากการที่จะถูกมันพุ่งเข้าขย่ำเพราะว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันไม่สามารถจะออกไปจากวงอาคมได้ นางเดือนก็ยกปืนยิงซ้ำเข้าไปอีกครั้ง คราวนี้กระสุนอาคมพุ่งเจาะเข้าที่หัวของมันอย่างจัง จากกกหูขวาทะลุออกกกหูซ้าย เลือดพุ่งกระฉูด ทั้งบาดแผลที่ลำคอและที่กลางหลังของมัน ร่างไอ้ลายเสือสมิงล้มตึงลงไปนอนชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้น ก่อนที่ร่างของมันจะกลับคืนมาเป็นร่างของคนอีกครั้ง ร่างของชายตัวใหญ่โตกำยำที่นอนเกลือกกลิ้งกับเลือดที่แดงฉานอยู่ที่พื้น วาระสุดท้ายที่มันพยายามจะกระเสือกกระสนหนี แต่ก็คงทำได้เพียงแค่นั้น มันทนพิษของบาดแผลไม่ไหว ก็ชักกระตุกอยู่เพียงครู่หนึ่ง แล้วก็นอนแน่นิ่งขาดใจตายตาเหลือกถลน อยู่ต่อหน้าของนางเดือนนั่นเอง พรานเมธกับตาด้วง รีบพากันเดินเข้ามาดูว่ามันตายสนิทหรือไม่ และเมื่อเห็นใบหน้าของชายผู้นั้นชัดๆ ถึงได้รู้ว่าเป็นพรานที่อยู่ต่างบ้านกัน ไม่ค่อยมีโอกาสจะได้พบเจอกันมากนัก แต่ว่าตาด้วงแกเคยเห็นมา 2-3 ครั้ง สมัยที่แกยังเข้าป่าล่าสัตว์อยู่ เมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้วตาพรานผู้นี้ดูไม่ได้แก่เท่ากับแกมากนัก ท่าทางจะเป็นด้วยอวิชชาอาคมที่ทำให้กลายเป็นเสือสมิง มันก็เลยทำให้ดูอ่อนกว่าวัย แต่สุดท้ายแล้วด้วยเดรัจฉานวิชาพวกนี้ มันก็ย้อนกลับมาเข้าตัว ไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ต้องถูกฆ่าตาย เหมือนกับตาพรานผู้นี้ในสักวันหนึ่ง ทั้งสามช่วยกันเผาร่างตาพรานเสือสมิงนั่นทิ้ง รอจนถึงรุ่งเช้าก็มอดไหม้เหลือเพียงแค่เถ้าถ่าน ตาด้วงก็ได้เก็บเอาเถ้ากระดูกของตาพรานเสือสมิงห่อเอาไว้ด้วยผ้าขาว เพื่อนำไปปลุกเสกเป็นผงอาคมต่อไป เพื่อว่าจะมีโอกาสได้นำไปใช้ในภายภาคหน้าได้อีก
ไว้พบกันใหม่ <laughs>